ในที่สุดเราก็มาถึงเป็นไง
ลุ้นมากค่ะ จะเคซี่
ลุ้นอะไร
ลุ้นที่จอดรถค่ะ
1 ชั่วโมงครึ่งกับที่จอดนะคะ เอาให้คุ้มนะกับตี 4นะ กว่าจะหาที่จอดรถได้ มีของกินเยอะด้วยอ่ะ ดูดิ
มีเศษไหมเหรอเราเอามา
สนับสนุนน้องเขาหน่อย
มีอยู่ 40
20 20 20
เมื่อกี้เหรอ เป็นคนสวยใจบุญแต่ตังเพื่อน
เป็ดน่ารัก
มึงเอาเป็ด เอาเป็ด ไม่มีลาบูบูพี่เขาก็บอกซื้อไปก่อน
ไม่ ซื้อไปก่อน
ของมันต้องมี อุ้ย ตาตังหู ซื้อไปก่อน
อุ้ยน่ารัก
พี่เขาบอกว่าซื้อไปก่อนกูลืม อันนี้ห้อยกุญแจ
เชื่อคนง่ายมาก เพิ่งเดินมาไม่ถึง10 นาที
หมดเยอะเลย เพียงเพราะน้องเป็ดน่ารัก เจ้เราจะไปทะเลกันปะล่ะ
ก็อยากไปไม่ใช่เหรอ
พี่เขาบอกซื้อไปก่อนโอกาสค่อยว่ากันว่าจะไปใส่เมื่อไหร่
สีนั้นสวย
พี่ให้ซื้อไปก่อนแต่เราอะเชียร์ทุกอันนี้เพื่อนหยิบเลย เจ้ลอง
โอ้ยมันไม่เข้ากับฉันมั้ง
เฮ้ยเข้า อุ้ยเข้านะ
ซื้อให้ใช่ไหม
แถมยาดมไหมคะพี่
เอาห้อยคอดิ
ประเด็นคือ
โอ้ย
เข้ากับสีเสื้อ
ยังไม่พอเอาอะไรเข้ามาอีกเข้ามาอีก
กินไหนซื้อยันยาดม ซื้อเคสแล้วไม่มียาดมเลยซื้อยาดมพี่เขาด้วย
โดนไปแล้วหนึ่ง ต้นซอยคือเหนื่อยแล้วอ่ะต้นซอยคือเหนื่อยมากอ่ะ มดดูนี่ดิ
เขาทำเป็นไฟไงสวยเมืองเก่า เขาให้ไปไหว้ได้ศาลหลักเมือง ตรงนี้คือศาลหลักเมือง
เหรอ
เดี๋ยวนี่
อ๋อเลี้ยวนี่เลี้ยวไหน
มดอยากเล่นเหรอซื้อ
มันมีแบบว่าสอยดาวไหม
ต่อยดำมันต้องมีเพราะมันเป็นกาชาติไม่ใช่เหรอ
เออเฮ้ยร้านชุดไทย
ไปดูเหรอ
มีร้านเช่าชุดด้วยนะคะ ค่าเช่า300 200มีหมด500มีหมดอีกแต่งหน้า100
ทำผม 100
ทำผม 100ใครที่อยากใส่ชุดไทยเดินเที่ยวในงานนี้ก็สามารถมาใช้บริการที่นี่ได
มี 100ด้วย
้ เฮ้ยชุดไทย100จ้ะ อ๋อนี่เขามีการแสดงอะไรอ่ะไปดูดิ
ไม่เขาเป็นพระเจ้าตาก
เหรอ
ตกลงเขาคือพระนเรศวรหรือเขาคืออะไร
แสดงละครเหรอ
มึงน้องเห็นเห็ดกู
เหรอ
ไปเลย20
เราสามารถซื้อบัตรตรงนี้ได้นะทุกคนแล้วก็ค่อยเข้าไปข้างใน
พนักงานขาย พนักงานขาย
พนักงานขาย
กล้องเลย
เราได้ยังอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ไหนโชว์สิ แล้วเราต้องไปทำยังไงต่อ
200 บาทไปจับไข่ด้านในค่ะ
จับไข่
อ๋อ
จับไข่ ป่ะไปต่อเถอะป่ะ
เราซื้อบัตรมาแล้วใช่ไหม เราก็จะต้องเข้าไปข้างใน อันนี้คือต้องต่อแถวเพื่อเข้าไปข้างในนู่น
ใช่ ใช่ครับ
โอ้ my god เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในนะทุกคน เราจะได้เข้าแล้วนะฮะ
โอ้เวทีใหญ่มาก
ขอให้ได้รางวัลใหญ่หน่อยได้ไหมล่ะ
ต้องการรางวัลอะไรบ้าง
ต้องการรางวัลที่หนึ่ง อ๋อ นี่คือที่จับ แล้วเราต้องไปแลกรางวัลตรงนู้น
อ๋อ
เกิดมา32 ปี
มีการแสดงของน้องด้วย
งานกาชาดมีทุกปีไม่เคยจับได้อะไรเลยนอกจากมาม่าเราจับกันทีเดียวเลยไหม 10
ใช่
รางวัลใหญ่สีอะไรคะพี่
สีชมพู เพราะว่าชมพูทุกอัน
จับเลย เอาคนดวงเฮงที่สุด
เจ๊
ไกลๆหน่อย ไกลๆหน่อย เออพร้อมมาก นี่แหละคือรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งคือใบไหนคะ
ทำไมต้องสั่นก่อน รางวัลที่หนึ่งสีอะไรคะพี่อ้อน จะสีชมพู
เลยนะคะ
ไล่คาถาก่อนไหม
บูชาขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหเอาเร็วเลยเหมือนพิธีเมื่อกี้เอาหน่อยนะเร็ว เออสาธุ
เดี๋ยวเราไปดูรางวัลที่หนึ่งกันก่อน
ไป
คือรางวัลที่หนึ่งทาวน์โฮม2ชั้นเนื้อที่ 22.68 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องรับแขก 3 ห้องน้ำ 2 จอดรถ เรามาดูรางวัลต่อไป Honda Honda City Turbo จักรยาน
Honda City Turbo อยากได้มอเตอร์ไซค์
ส่งตัวแทนไปเปิด
คิดว่าจะได้อะไรคะ
เราต้องได้บ้านทาวน์โฮมค่ะเราได้เสร็จแล้วเราก็ขายแล้วก็หารครึ่งกัน
บอกว่า ไม่ได้ทาวน์โฮมเอารถยนต์ก็ยังดี จากที่ดูเมื่อกี้เขาบอกว่าต้องเป็นตัวเลขนะคะ ถึงจะได้เป็นกล่องบนนู้น ถ้าได้เป็นตัวอักษรเต็มตัวเลยมาม่าน้ำมัน หาช่องเข้าเลยค่ะ ตรงไหนว่างไปเพื่อน นี่ซ้ายมือซ้ายมือ โอ้โหคอควายมาแล้วเพื่อนนม เย็นเย็นโอ้โหหนูเริ่มไม่เย็นแล้วค่ะตอนนี้
ร้อนแล้วใช่ไหม
มีตัวเลขบ้างไหมคะพี่
มีนะแล้วแต่ดวงอะค่ะ
กองหนูเนี่ยมีตัวเลขบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่จะไม่เจอนะ
อุ้ยแรง เราไม่มีการได้ตัวเลขนะคะ ตอนนี้เราได้แต่ของยังชีพ
โอเคค่ะน้องมดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สิ่งที่ได้รางวัลใหญ่คือถ้วยกาชาดค่ะไปจบกันแต่เพียงเท่านี้
เดินคอตกเลยอ่ะ
จริงๆอ่ะควรเดินให้เสร็จแล้วค่อยมาจับเนาะ
มีม้าด้วย ทหารขี่ม้า เราขอขี่ได้ไหม ไม่ได้ เอาเหรอ
น้องมา
ใช่
นิ่งมากลูก
และปีนี้นะ
อันนี้คืออะไรนะ
คับแค้นใจอะ
ตำรวจตกน้ำใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
ไปไหมคับแค้นใจอะไรก็ลงได้เลยนะ เออ
ภายในงานก็มีการแสดงต่างๆมากมาย ทั้งแสงสีเสียงยิ่งใหญ่ตระการตามากๆ
สรุปแล้วเราเดินกี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครึ่ง
สอง เหรอ
ใช่
2 ชั่วโมงครึ่งเพราะว่าพี่ส้มบอกว่าเราเริ่มเดินตอน6:30แล้ว
สอง
ใช่ 3
ตอน
ขณะนี้
ทุ่ม
นี้
เวลา
3 ทุ่มครึ่ง
สามทุ่มสิบสี่และ15จะ15แล้ว
อ่าฮะ
สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือ ของไร้สาระทั้งนั้น
เยอะแยะมากมายโอ้โหไปห้อยกระเป๋า
ได้อะไรบ้าง
อ๋อแล้ว
พกหัวไทยเลสวยๆเก๋
ก็ไว้เก็บยาดม
ใช
ๆใช่แล้วอันนี้ก็เอาไว้ห้อยกุญแจรถเพราะทำ
่
อ๋อ
กุญแจรถหายบ่อยมาก
เราซื้อมานี่คือ50 ถึง 80ไม่เกิน
ใช่ไม่ถึง 100 ใช่
แต่รวมมาก็500
<laughs> แต่วันนี้เราเดินไม่หมดนะทุกคน เพราะว่ามัน
เราเดินแค่วงใน
วงในจริงๆแล้วมันกว้างมันเยอะมากก็ถ้าใครอยากมานะคะมาได้ที่
อุทยาน ประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา
มากเลิศมาก
อาหารการกินเยอะมากแต่ด้วยความที่เราแน่นมากเราเลยได้แค่เดินไม่ได้ซื้อของกินเลย
ฝากทุกคนด้วยนะคะงานเขาจะมีวันที่ 13 ถึงวันที่ 22 ธันวาสามารถมาเที่ยวชมงานได้
ใครมาต้องเต็มใจเรื่องที่จอดรถนิดนึงเพราะคุณอาจจะได้เดินไกลนิดนึง
ก็มาตั้งแต่เช้าเลย
ใครเปิดร้านคะ
มานั่งรอไงสำหรับทริปนี้นะคะอยากให้ทุกคนมีความสุขทริปหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปไหนอยากให้ทุกคนติดตามพวกเราไว้นะคะไปละค่ะวันนี้บ๊ายบาย